แต่ว่าถือว่าไหลดีนะคุณดู ไหลดีนะครับผมท่านผู้ชมยังไงต่อนะฮะคนดูตอนนี้ โบบากันไปเก้าสิบสี่บาทนะฮะ แม่ เลขก็ดูยากซะเหลือเกิน <laughs> โอ้ย มันมาอีกแล้วท่านผู้ชมเว้อเกมบั๊กมาเนี่ย เอาดี มาบ่อยจัดเลยนะครับสำหรับฟรีเกมนะฮะรอบที่สองรอบที่สองแล้วนะ ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อละกันนะครับผมคนดู จัดไปเลยนะน้องนั้น
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีกันด้วยนะครับผมชาว YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะครับผม อ่าวันนี้อยู่เกมนะครับผมนินจาแรคคูนนั่นเองนะครับผมมาดูทุนสามร้อยน่าจะเป็นยังไงนะครับผมดูไปลุยกันเลย let's go นะครับผมไป เปิดมาก่อนเลยนะครับผมสวยๆนะท่านผู้ชมนะครับผมยังไงนะฮะ จะเป็นยังไงจะเป็นยังไงนี่ครับผมมาดู โอ้ย แล้วมาเลยเหรอดูเว้อ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับผมฟรีเกมนะฮะ สามฟรี แต่ถ้ามาเรื่อยๆก็ไม่ใช่แค่สามฟรีนะก็ดูนี่เป็นไง ยังไง สวย เพิ่มคูณด้วยนะฮะก็ดู มาคูณนินจาและคูณ มันต้องอย่างนั้นนะครับผมท่านผู้ชม เรื่อยๆเลยว่ะ มันต้องมาเยอะๆนะครับผมท่านผู้ชม เพราะว่าตัวจ่ายเราแค่กระติดเดียวเองนะครับผมห้าสิบสตางค์ ขอคุณเยอะๆก่อนละกันนะครับผมท่านผู้ชมไปเรื่อยๆนะฮะชิลไปเนี่ยครับผม เว้ย รอบสุดท้าย โอ้โห จบแล้วนะครับผมมาดูเลยครับผม อ๋อมันคูณ คูณกับเบ็ดเรานี่หว่าใช่ปะ เออ เก้าร้อยสามสิบบาทครับผม มันคูณกับเบ็ดเรานี่หว่าใช่ไหม เออ แต่ว่าถือว่าไหลดีนะคนดู ไหลดีนะครับผมท่านผู้ชมยังไงต่อนะฮะคนดูตอนนี้ โบ๊ะบ้ากันไปเก้าสิบสี่บาทนะฮะ แม่ เลขก็ดูยากซะเหลือเกิน <laughs> โอ้ย มันมาอีกแล้วท่านผู้ชมเว้อเกมบั๊กมาเนี่ย เอาดี มาบ่อยจัดเลยนะครับสำหรับฟรีเกมนะฮะรอบที่สองรอบที่สองแล้วนะ ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อละกันนะครับผมคนดู จัดไปเลยนะน้องนั้น โอเคครับผมคูณสิบไปเบาๆนะฮะคนดูนะครับผม สามร้อยสี่สิบบาทนะครับผมคนดูเดี๋ยวเราเพิ่มเบ็ดกันหน่อยละกันนะครับผมจะได้แบบว่าจ่ายหนักๆหน่อยละกัน ตันใจเป็นห้าสิบไปเลยกำไรพันเจ็ด พันสี่ไม่รวมทุนก็อยู่ที่พันสี่ แต่ไม่รู้ว่าเป็นห้าสิบฟรีเกมจะจะมาอีกหรือเปล่า หวังว่าแบบว่าเข้าฟรีเกมทีเดียวคือแบบเอาคุ้มเลยไง เบ็ดห้าสิบเงียบกิ๊บเลย อหือ ขอสักรอบเถอะมาฟรีเกม รอบเดียวคือแบบเลิกเลย ยังไงสวยๆครับหนึ่งร้อยสามสิบบาท โบนัสแค่หนึ่งตัว เอาดีท่านผู้ชม จะไม่มาจริงอะ ต้องสักนิดนึงแล้วนะ เอายังไงเหลือแค่พันสาม กำไรเหลือพันเดียว <laughs> ที่เล่นมากำไรเหลือพันเดียวสภาพนะครับผมโอ้ยได้คืนอยู่แล้วคนดูหกร้อยมา ไม่เจ็ดสิบห้ายังไง อีกสักหมุนสองหมุนไป หมุนสองหมุนไปคนดู มารอบนี้ปิดท้ายกันไปแล้วกัน เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับผมขอแค่ได้กำไรพอนะฮะ ยังมาอยู่คนดูสวยคูณสามไปสามร้อยเก้าสิบเจ็ด มา โอ้โห หวานเจี๊ยบ ว้ายคนดู หวานเจี๊ยบท่านผู้ชมพันสาม โอเคนะครับผมก็รู้เรื่องนะครับผมมาดูทุนสามร้อยนะครับปั้นมาได้ สี่พัน นะครับผมใครที่ชื่นชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.